นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทัง สมาธิยามิ อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิชฌาจาราเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมระยะมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจ สิกขาปทานิ สีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโส ทะเย นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อะกตังทุกกตังไสโยติณ บัดนี้ จะได้รับประทานแสดงพระธรรมเทศนา ในขุททก กถา ในอากตกถา ว่าด้วย สิ่งที่ไม่ควรทำเลยจะดีกว่า เพื่อประดับสติปัญญาบารมีแก่สาธุชนทั้งหลายพวกขนขวาย ใฝ่ในการรับฟังพระธรรมเทศนาณสถานที่แห่งนี้ ขอให้ท่านสาธุชนทั้งหลายโปรดสดับตับฟังพระธรรมเทศนา ดังต่อไปนี้ อันว่าความชั่ว ความชั่วหมายถึงความวิปฏิสาร หมายความว่า ถ้าเรากระทำความชั่วไปแล้ว ความชั่วนั้น ก็จะ ทำให้เรานั้นเดือดเนื้อร้อนใจ จะทำความชั่วการทำความชั่วไปแล้วนั้นจะอยู่ในจิตใจของเราตลอดไป คนที่ทำความชั่วอยู่บ่อยๆ ทำจนชิน จนติดเป็นนิสัย เพราะฉะนั้นความชั่วนั้นก็จะติดตามตัวเราไป เราไปที่ไหนความชั่วนั้น ก็ คนที่ทำความชั่ว ก็ไม่มีใครจะคบค้าสมาคมด้วย ไปที่ไหนก็มีประวัติ ไม่ดี ไม่มีคนที่จะคบค้าสมาคมด้วย ดังพระบาลีมี คำสนทนา ของพระเจ้าปเสนทิโกศล ได้ ตรัสถาม พระพุทธเจ้าว่า ธรรมเท่าใดหนอ ที่ปรากฏแก่ชาวโลกแล้ว ไม่มีสาระประโยชน์ ประกอบด้วยโทษ หาความผาสุกไม่ได้ พระพุทธเจ้าตรัสตอบว่า มีธรรมอยู่สามประการ ก็คือโลภะ โทสะ และโมหะ ชาวโลกเมื่อประสบกับธรรม สามตัวแล้วนี้ไม่มีประโยชน์มีแต่โทษหาความสุขไม่ได้ และพระพุทธเจ้าก็ยังตรัส สรุปว่า โลภะ มีลักษณะละโมบ โทสะ มีลักษณะขัดเคือง โมหะ มีลักษณะ หลงไม่รู้ อุปมาได้ว่า ดังเสมือนหนึ่งต้นไม้ ต้นไม้ที่ มีเปลือกเป็นแก่น เช่นต้นไผ่ต้นอ้อ เมื่อถูกกระทบ จากธรรมเหล่านี้แล้วย่อมพินาศ ไป ฉันใด อกุศลมูลทั้งสามประการนี้ เมื่อกระทบกับ เราแล้ว ก็จะพังพินาศไปฉันนั้น สรุปความว่าความชั่วนั้น เกิดจาก จิตใจของเรา อันประกอบด้วยความโลภความโกรธความหลง คนที่มีความโลภความโกรธความหลง เกิดจากจิตใจของเรา เป็นผู้สั่งมา ใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธาน เพราะฉะนั้น ก็จะแสดงออกมาทางกายบ้าง ทางวาจาบ้าง ทั้งสองทางนี้ก็เกิดมาจากใจ ใจเป็นประธานใจเป็นใหญ่ ก็สามารถที่จะกระทำบาปกรรมได้ ยกตัวอย่างจะยกนิทาน เรื่องช้างเกเร ช้างเกเรมีในป่าแห่งหนึ่งได้มีช้างเกเร อยู่เชือกหนึ่ง ได้เกะกะละลาน ฟาดงาไปทั่ว ละไปตามกิ่งไม้ตามทาง บังเอิญก็ไปดึงกิ่งไม้ลงมา กิ่งไม้นั้นมีรังนก อยู่ ในรังนกก็มีลูกนก ช้างเชือกนี้ช้างเกเรเชือกนี้ก็ดึงรังนกลงมาด้วย ลูกนกที่เพิ่งเกิดได้ ไม่ถึงเดือน 2-3 ตัวตายหมดเลย แม่ก็หนีภัยเอาตัวรอดได้แต่ไม่สามารถที่จะช่วยลูกน้อยได้ ช้างเกเรก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ เดินต่อไปเรื่อยๆทีนี้ไปเจอกับต้นไม้ ต้นทึบ ใบหนา ก็เอางวงดึงลากลงมา แต่ที่ไหนได้กิ่งไม้ต้นกิ่งนั้นมีรังผึ้งอยู่ ผึ้งก็ลุมต่อย ต่อยที่ไหนไม่ต่อยไปต่อยที่ตาทั้งสองข้าง ลุมต่อยอยู่ตรงตานั่นแหละ จนช้างได้รับความเจ็บทรมานอย่างมาก ก็หนี หนีไปเรื่อยๆตาก็มองไม่เห็น ไปเจอกับเม่น มีเม่นอยู่3 ตัว เห็นช้าง ได้รับความทุกข์ทรมานเจ็บมา สงสัยว่าเม่นนี้จะเกิดอาฆาตคงโดนรังแกมาก่อน ก็จึงลุมกันสลัดขนใส่เม่นตอนนั้นตัวนั้น <laughs> ใส่ช้างตอนนั้น ช้างเกเรตอนนั้นก็หนีกระเซาะกระเซิงไปตาก็มองไม่เห็น วิ่งไป ตกเหวตาย นิทานเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่าการทำความชั่วนะการทำบาปนะได้ผลทันตาเห็นเลย เพราะฉะนั้นทำกรรมสิ่งใดไว้ก็ได้รับผลของกรรมนั้น คนทำกรรมชั่วก็ได้รับผลกรรมชั่วนั้นตามมาฉันใด มนุษย์เราก็เหมือนกันทำสิ่งใดไว้ จะทำความชั่วคิดชั่วพูดชั่ว กรรมก็จะตามทันของเรามา สรุปความว่า ความชั่วที่อาตมาได้ยกไว้ณเบื้องต้น ว่าอากตังทุกขตัง ไสยโย ความชั่วไม่ทำเสียเลยจะดีกว่า สรุปความได้ว่าความชั่วนั้นเกิดจาก โลภะโทสะโมหะ เข้าครอบงำจิตใจ เมื่อครอบงำจิตใจแล้วก็ <coughs> อยากแสดงออกมาทาง กายบ้างวาจาบ้าง เทศนาปริโยสาเน ในการที่สุดแห่งพระธรรมเทศนานี้ อาตมา ขอให้ ญาติโยมทั้งหลายจงประสบแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง คิดถึงสิ่งหนึ่งสิ่งใด ขอให้คิดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาขอให้เจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการคืออายุ วรรณะสุขะ พละปฏิภาณธรรมสารสมบัติ ทุกประการทุกท่าน อาตมาได้แสดงพระธรรมเทศนา ในหัวข้อ อากตังทุกขตังเสยโย ว่าด้วยความชั่ว ไม่ทำเสียเลยจะดีฝ่า ขอสมมุติยุติลงคงไว้เพียงนี้ เอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้
สาธุ
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปะทิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนะระโสยะธามานิโชติ ระโส ยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควินาศตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขี ทีคายุโกภวะอภิวาทนาสี ลิสะนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง ภะลัง